สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชมไก่เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ ปล่อยนะครับ ให้กินอาหารนะครับ แล้วก็ปล่อยเลี้ยงนะครับ ตามปกติเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็ออกมากินพวกไส้ดงไส้เดือนอิ่มเรียบร้อยนะครับ ก็บรรยากาศคือตามภาพเลยนะครับส่วนมากก็จะ อิ่มแล้วก็พากันนอนนะครับ นอนไซขนอะไรอิ่มแล้วนะครับ ตามธรรมชาติเขานั่นแหละ มีแต่ตัวสวยๆนะครับอันนี้เป็นไก่แจ้ไก่เลือดผสมนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกมุมหนึ่งก่อน นอนอยู่ใกล้ ดงตะไคร้เลยนะครับ <laughs> สวยงามนะครับน่ารักด้วยนะฮะนี่ ไอ้หนุ่มน้อยนะครับไอ้หนุ่มน้อย นอนไซขนไปนะครับ ก็คือเมื่อเดือนที่แล้วที่ผมมานะครับ หางก็ยังไม่ได้ยาวมาเดือนนี้นะครับ หางยาวออกแล้วนะครับหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยนะครับ ให้ดูฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวนะจะแปนกล้องให้ดู ฝั่งทางนี้ก็นอนเหมือนกันนะครับนี่ ดูฝั่งโน้น นี่อยู่ในสวนหวายนะครับเพื่อนนี่ อิ่มแล้ว นี่ครับเดี๋ยวให้ดูไกลๆก่อน ทั้งเขี่ยกินแล้วก็นอนเนี่ย ไอ้ไก่ดำภูพานนะครับตัวนี้ แม่สาวไม่ใช่สาวหรอก มีลูกไปแล้ว2รุ่นเนี่ย ดำเมี่ยมเลยนะครับ อันนี้เป็นไก่ดำภูพาน นะครับ 100% นะครับ ไก่ดำภูพาน 100% เลย นี่อยู่ใน เขามาเขี่ยกินพวกแมลงนะครับใต้ต้นไม้นะครับใต้ต้นมะเกลือ เป็นธรรมชาติมันนะครับ ถ้าเราจะปล่อยเลี้ยง ธรรมชาติเลยโดยที่ไม่ให้อาหารเขานะครับ ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ากลัวมันจะเข้าป่าไปนะครับ เพราะว่าในพื้นที่ที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็นป่านะครับก็จะ วันหนึ่งนะครับ จะปล่อยออกมาแค่ ประมาณชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงนะครับกะว่าให้เขาอิ่มแล้วก็ เราก็เอาเข้าคอกนะครับแล้วก็ไปทำงานอย่างอื่นนะครับนั่นแหละก็ จะอยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าเราปล่อยไว้ โดยที่ไม่ได้เอาเข้าคอกนะครับ อันตรายมากนะครับไหนจะเป็นพวกที่เป็น1อีกานะครับ2ก็คือ สุนัขนะครับ สุนัขจรจัดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ไม่งั้นมันคือไม่รอดแน่นะครับ ก็คือต้องเลี้ยงแบบนี้แหละสงสารเขาด้วยนะครับ ก็เราก็ให้อาหารด้วยนะครับ บางวันผมก็ให้ มื้อนึง แต่ส่วนมากก็จะให้เป็นเช้านะครับ แล้วก็ให้ช่วงเย็นนะครับ ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นเป็นให้อาหารแบบให้เขา2มื้อนะครับ อิ่มแล้วครับดูเพื่อนๆ เนี่ยมันก็จะอยู่แบบธรรมชาติมากนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณมีประมาณ100ตัวนะครับ ก็ไม่ได้ไปแบบ ไกลกันมากนะครับเขาจะอยู่บริเวณอยู่กันเป็นฝูงนะครับเห็นไหมเนี่ยผมจะเป็นกล้องมาฝั่งนี้นะ นี่ครับ นี่ก็เป็นพวกไก่แจ้นะครับ ที่เป็นพวกแม่สาวน้อยนะครับ ไม่ได้อยู่ห่างกันนะครับ ฝั่งนู้นก็มีเดี๋ยวนะ ข้างหลัง นู่น ไป อ้าวตัวไหนตัวไหนตัวไหนขันตัวไหนขัน นี่ด้านหลังนะครับ เริ่มขันแล้วนะครับ นู่น ตัวไหน ตัวไหนขันอีกตัวไหนขันอีก มันอิ่มแล้วนะครับเพื่อนมันก็นอนกันไป ตามธรรมชาติ อ้าวเดี๋ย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 ว โอ้เห็นแล้ว เห็นแล้วนะครับตัวที่ขันตัวโน่นเอง นั่นไงตัวนี้แหละนะครับ ตัวนี้ขันเดี๋ยวดูมันขันอีกครั้งหนึ่งก่อน เอา นะครับ ฟังเสียงไก่ขันนี่ก็ เพลินดีนะครับอีกครั้งหนึ่ง เอา เอา พอยัง เอาอีกไหม เอาอีกไหม เอาพอแล้วดูไก่ ดูหนุ่มสาวแบบ มันจีบกันดีกว่า ดูดิ นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับเพื่อนๆวันนี้แบบไม่มีแดดฝนก็หยุดไปแล้วนะครับแต่ด้วยบรรยากาศที่เป็นแบบ แบบบ้านสวนเนาะ นะแบบบ้านสวนเป็นสวนป่า ใต้ต้นไม้นะครับ นี่ผมชอบตัวสีเทาตัวเมียนะครับเลยนะ สวยๆดีนะครับ หายากด้วย เดี๋ยวดู ไปกินเดี๋ยวให้ดูต้นไม้ต้นนี้ก่อน นี่ครับ ค่อนข้างที่จะสูงประมาณ25 เมตรได้นะครับเป็นต้นมะเกลือนะครับแล้วก็มีเถาวัลย์ขึ้น ค่อนข้างที่จะรกนิดนึงนะครับข้างบน โอ้นี่เลย ไม่ไปไหนเลยนะครับอยู่กันเป็นฝูงเอามันให้เราถ่ายคลิปเราก็จะถ่าย มันไปเรื่อยๆเนาะ เข้าใกล้ได้ประมาณนี้นะครับ คือเราต้องแบบ ก็จะเป็นเหมือนแมวนะครับ ยิ่งเราอยู่ใกล้เขาเท่าไหร่เขาจะรู้สึกแบบปลอดภัยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีใครที่จะเข้ามาสวนนะครับ ก็มีแค่ไม่กี่คนมันก็จะจำเราได้นะครับ พออยู่เราเดินไปไหนมันก็จะเดินตาม ที่เป็นเจ้าของนะครับ ถ้าไม่ใช่เจ้าของมันก็จะตกใจนะครับ ยิ่งเวลาแบบเราพูดอะไรไปแบบเนี้ย มันก็ จะเข้ามาอยู่ใกล้ๆแล้วก็ฟังเรานะครับ รู้สึกแบบประมาณว่า รู้สึกปลอดภัยนะครับ นะ ฝั่งโน้นนะด้านหลังก็มีเดี๋ยวมันจะเดินมา อยู่ประมาณนี้สวยงามนะครับ หนุ่มน้อยนะครับ สวยๆเลย ดูดิ มันอิ่มแล้วนะครับ อิ่มแล้ว นี่รุ่นนี้นะครับ ตอนนี้มีประมาณเกือบจะ20ตัวได้นะครับ ที่เป็นไอตัวผู้กับตัวเมียนะ นี่แหละรุ่นวัยรุ่นรุ่นนี้แหละ รุ่นหูขาวเนี่ยนี่ มีประมาณเนี่ย รุ่นนี้ประมาณ20ตัว กะว่าให้แบบหางมันยาวๆก่อน มันจะแบบมันอยู่ด้วยกันแบบมันจะ สวย นะครับ สวยๆเลย นี่ หากินเนี่ยนะครับ ตัวนั้นอ่ะตัวเนี้ยจะทรงเหมือนไก่ป่าเลย ตัวเนี้ยจะมีลักษณะทรงเหมือนไก่ป่าเลย หูขาวนะครับ ตัวแบบสีขุ่นๆนิดนึงนะครับ คล้ายๆไก่ป่าไป ขึ้นไปหากินปลวก ต้นไม้แล้ว ดู เดี๋ยวผมก็จะ ปิดคลิปไว้ คราวนี้ผมยังไงก็ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการ ถ่ายคลิปนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ